ครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเอเจนต์ the North นะครับ วันนี้ ผมมีบ้านนะครับผมบ้านสวนนะครับ บ้านสวนพร้อมสวนลำไยนะครับผม สวนลำไยนี่ก็เยอะเลยทีเดียวนะครับวันนี้ป้าท่านผู้ชมมาอยู่ที่ จังหวัดน่านนะครับจังหวัดน่านในตัวอำเภอเมืองจังหวัดน่านนะครับผม ตีดินพร้อมบ้านสวนผืนนี้นะครับผมจำนวน14ไร่นะครับ2งาน2ตารางวานะครับผม เนี่ยครับผมเป็นตีดินสวยเลยทีเดียวนะครับเป็นบ้านสวน สวยเลยทีเดียวนะครับมีไฟฟ้า เข้าถึงนะครับผมมีไฟฟ้าเข้าถึงนะครับ แล้วก็จะ ด้านหน้านี่ก็จะติดถนนลาดยางเลยนะครับลาดยางเลยนะครับหน้ากว้างนะครับ นี่ก็จะเป็นขนาบ บริเวณพื้นที่นี่ก็จะขนาบถนนไปเลยนะครับ ถนนเลยติดถนนเลยนะครับยาวเลยนะครับผม ตามแปลงที่ผมเอาขึ้น ด้านบนนี้นะครับผม ตามรูปแปลง ของกรมที่ดินนะครับ นะครับ เป็นเอกสารสิทธิ์นี่ก็เป็นโฉนดนะครับโฉนดครุฑแดงนะครับ นะครับ ด้านนี้ก็จะขนาบกับถนนไปเลยนะครับถนนลาดยางไปเลยนะครับ พื้นที่นี่ก็จะใกล้นะครับใกล้ พิกัดเนาะครับเนาะพิกัดก็จะเป็นบ้านตำบลผาสิงห์นะครับอำเภอเมืองจังหวัดน่านนะครับซึ่งใกล้ สนามบินน่านเพียง8กิโลเมตรต่ออันโรงพยาบาลน่านก็เพียง9กิโลเมตรต่ออันนะครับผม ตัวเมืองน่านก็ประมาณ10กิโลนะครับ นี่ครับนี่ก็ยาวไปเลยนะครับ ที่ถนนก็จะยาวสุดไปเลยนะครับ นี่เป็นปลูกต้นลำไยอยู่นะครับ ลักษณะพื้นที่ดินนะครับลักษณะพื้นที่ดินนี่ก็จะเป็น ที่ดินเนินนะครับเนิน slope นะครับเนิน slope ลงนะครับ เป็นที่ดินเนิน slope ลงนะครับเหมาะสำหรับท่านผู้ชมที่ อยากได้ที่ดินนะครับเป็นเนิน slope เป็นส่วนตัวนะครับเป็นส่วนตัว นะครับแปลงนี้ น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับแปลงนี้นะ ที่ดิน slope นะครับ แล้วก็มีบ้านนะครับเนาะมีบ้าน บ้านหนึ่งหลังนะครับผม บ้านนี้บ้านเลขที่182นะครับมีบ้านเลขที่พร้อมนะครับ182หมู่2นะครับตำบลผาสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดน่านนะครับผม วันนี้ปาท่านผู้ชมมาอยู่จังหวัดน่านนะครับผมไม่ได้อยู่เจียงไฮ้นะครับผม ครับนี่ เรามาดูลักษณะที่ดินกันก่อนนะครับ นะครับ นี่ก็ หน้ากว้างนะครับหน้ากว้างติดถนนเลยนะครับนี่ก็ยาวไปเลยนะครับยาวไปจุง สูดบนปุ่นนะครับผม นะครับ นี่ก็จะเป็นวิวทิวทัศน์นะครับ วิวทิวทัศน์นี่ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ด้านบนมันก็จะเป็นวิวภูเขานะครับ บริเวณพื้นที่นี่ก็จะปลูกต้นลำไย ทั้งหมดเลยนะครับ ประมาณ 300 ต้นนะครับ ประมาณ 300 ต้นนะครับ ลักษณะที่ดินก็จะเป็นเนินนะครับ เนินสโลปลงนะครับ นี่เป็นเนินนะครับ เนินสโลปลงนะครับ ตามพื้นที่เลยนะครับ เหมาะแป๋งบ้านสวนก็ได้นะครับผม และอีกทั้งยังใกล้ พื้นที่นี่ใกล้บ้านเจ้าสัวบัณฑูรนะครับผม บัณฑูรล่ำซำนะครับผม เจ้าของธนาคารกสิกรนะครับ อยู่พื้นที่ใกล้เคียงบริเวณนี้นะครับผม นะครับ นี่ก็มีบ้านหนึ่งหลังนะครับผม บ้านสวนนะครับผม เดี๋ยวเราไปดู ด้านในก่อนนะครับผม เสานี่ก็เป็นเสาไม้นะครับผม นะครับ ขึ้นบันไดท่านผู้ชม นี่ก็จะมีปลวกนิดหน่อยนะครับผม บ้านหลังนี้มีบ้านเลขที่นะครับ นี่ครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับผม ไม้นี่ก็แข็งแรงเลยนะครับ แข็งแรงเลยนะครับ ด้านนี้ก็จะหันวิวนะครับผม วิวภูเขานะ สำหรับท่านผู้ชมที่ว่าถ้าซื้อมาแล้วเนาะถ้าซื้อแล้ว บ่อยากได้ต้นลำไยตัดครับผม ตัดทิ้งหมดเลยนะครับผม ก็จะหันวิวภูเขานี่เหมาะเลยนะครับ นี่นะ ครับ ลืมบอกราคาท่านผู้ชมไปนะครับ ขายอยู่ที่ไร่ละนะครับไร่ละ 480,000 บาทถ้วนนะครับ 480,000 บาทถ้วนไร่ละนะครับผม 14 ไร่ก็ตกอยู่ที่ประมาณ6 ล้าน 6 ล้าน 7ประมาณ เกือบๆ 7 ล้านนะครับผมราคานี้ก็สามารถต่อรองกันได้เห็นนะครับ นี่ก็จะเป็นครัวไทยนะครับผม <laughs> ครัวไทยนะครับ ด้านในนี่ก็จะเป็นห้องนอนนะครับผมตามสไตล์บ้านสวนนะครับบ้านสวนของบ้านเจ้าบ้านเนาะ บ่มีอย่างนักนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ แต่ไฟฟ้านะครับไฟฟ้านี่เข้าถึงนะครับไฟฟ้านี่เข้าถึงแต่น้ำนี่ยังน้ำประปายังบ่มีแต่ต้องขุดนะครับ ต้องใจ น้ำบาดาลนะครับ ด้านลุ่มสุดปุ่นก็จะ มีบ่อนะครับบ่อพักน้ำอยู่นะครับ ขายนะครับขาย14ไร่นะครับ14ไร่2งาน2ตารางวานะครับสำหรับ บ้านสวน พื้นที่เยอะนะครับผม เนินสโลปนะครับผม นะครับ บ่ต้องกลัวน้ำท่วมครับน้ำบ่มีท่วมนะครับเนาะอยู่บนเนินอยู่บนดอยนะครับ นะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณ ลักษณะบ้านนะครับผม ครับ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็สามารถ ติดต่อมาได้นะครับ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นด้านล่างนี้นะครับกับผมเอกนะครับ ท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อบ่พลาด คลิปต่อไปนะครับผม ครับ นี่ก็จะเป็นสวนลำไยทั้งหมดเลยนะครับ ประมาณ 300 กว่าต้นนะครับผม เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดนะครับโฉนดคุดแดงเนาะ โฉนดคุดแดงพร้อมโอนนะครับผม เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงพร้อมโอน ซื้อขายได้ตามกฎหมายนะครับ รายเรื่องราคานี่เปิงอกเปิงใจจะได้กะมาต่อรองกันได้เห็นนะครับ ราคานี่ไม่ใช่ปัญหานะครับเนาะ ถูกใจจะได้กะ มาอู้มาคุยมาจากันได้เนาะสำหรับตีแปลงนี่นะครับ เป็นแปลงตีสวยเลยทีเดียวนะครับทำเลดีเนาะ ถนนเข้าออกนี่สะดวกสบายนะครับลาดยาง ถนนลาดยางไปถึง ในตัวเมืองเลยนะครับ ผม ใกล้ตัวเมืองก็เพียง ประมาณ 10 กิโลเมตรนะครับ ใกล้ สนามบินน่านก็เพียง 8 กิโลเมตรต่ออันนะครับ นะครับ เหมาะเลยนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ นะครับ จะได้ ท่านผู้ชมจะได้เห็นนะครับ พื้นที่นะครับผม เงียบสงบนะครับผม เหมาะสำหรับที่ท่านผู้ชมอยากได้ที่ดินที่สวนนะครับบ่ติดไผนะครับ เป็นส่วนตัวเป็น private นะครับผม ที่ดินพื้นนี้นะครับผม กับบ้านสวนแห่งนี้ตอบโจทย์ท่านผู้ชมโดยตรงเลยนะครับผม น้ำก็เข้าถึงนะครับถนนหนทางนี่ ลาดยางเลยนะครับ นะครับ สะดวกสบายเลยนะครับ ในราคาไร่ละ 480,000 บาทถ้วนไร่ละ 480,000 บาทถ้วนนะครับผม 14 ไร่ 2 งาน 2 ตารางวานะครับผมกับที่ดิน บ้านสวนจังหวัดน่านนะครับผม นะครับ ยกแปลงขายยกแปลงนะครับไม่ได้แบ่งนะครับโฉนดมีใบเดียวนะครับ มีใบเดียวนะครับ ราคายกแปลงกับประมาณตกอยู่ที่ ประมาณ6ล้าน7แสนกว่านะครับผม6ล้าน7แสนกว่าเนาะ ท่านผู้ชมท่านใดก็สนใจก็สามารถ นัดดูนัดชมได้นะครับสำหรับ ที่ดินผืนนี้นะครับ บ้านสวน แห่งนี้นะครับผม ตามเบอร์โทรที่ขึ้นด้านล่างนี้นะครับ ครับ ครับวันนี้ขอจากลาท่านผู้ชมเพียงเต่าอี้ก่อนนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นด้านล่างนี้นะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ